สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำแซนด์วิชกันนะคะ ทำง่ายมากๆค่ะ อุปกรณ์มีช้อน ผักต่างๆ เช่น แครอท กะหล่ำปลีม่วง ผักกรีนโอ๊ก หอมหั่น ขนมปัง ไข่ต้ม นำมาตัดเป็นชิ้นบางๆค่ะ มายองเนส ซอสมะเขือเทศ เตรียมอุปกรณ์ และส่วนผสมต่างๆไว้ให้พร้อมนะคะ หั่นเป็นชิ้นไว้ เสร็จแล้ว เราก็ไปลุยทำกันเลย แซนด์วิชนี้จะทำทานกันบ่อยที่บ้านค่ะ แค่มีขนมปังและผักหรือไข่ที่บ้าน ก็ทำได้แล้วค่ะ ขั้นตอนแรกก็ทามายองเนสให้ทั่วแผ่นขนมปังเลยค่ะ ทาทั้งสองแผ่นยิ่งดีนะคะ ชอบมายองเนสเยอะก็ทาเยอะๆเลยค่ะหลังจากนั้นก็นำซอสมะเขือเทศ หยดเป็นเส้นๆทาลงไปให้ทั่วทั้งสองแผ่นเช่นกันค่ะ แล้วต่อด้วยใส่ผักที่เตรียมไว้นะคะ ตามชอบเลยค่ะ
จริงๆแล้วผักที่ใช้ไม่จำกัดนะคะ เรามีผักอะไร เราก็สามารถใช้ไปได้เลยค่ะ ยิ่งเราใช้ผักที่หลากหลาย ก็จะยิ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ
ใส่ไข่ที่หั่นไว้บางๆลงไป หรือถ้ามีแงม มีไส้กรอกก็ใส่ลงไปได้ค่ะ นำขนมปังทั้งสองแผ่นประกบกัน เสร็จแล้วก็ตัดขนมปังออกเป็นสองส่วน จะใช้มีดหรือมีดตัดขนมปังก็ได้ค่ะ
มาดูผลงานกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทำง่ายมากๆ น่ากินมากๆด้วยนะคะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ